ดีสวีดัสสวัสดีมาสาวผู้ไทยจะพาทำแพนเค้กจ้าวันนี้แพนเค้กในแบบฉบับครัวสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนอันนี้แพนเค้กนี่จะผสมไว้แล้วอยู่ในนี้ก็จะมีแป้งสาลีหรือว่าแป้งเค้กหนึ่งแก้ว นมหนึ่งแก้วน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะเกลือหนึ่งช้อนชาแค่นั้นเองจ้าไม่ได้ใส่อะไรมากแล้วก็คนตีให้เข้ากันก็กลายเป็นแพนเค้กแล้วก็เราก็เอามาใส่ แบบนี้ นี่จ้ะ สาวผู้ไทยพาทำอันนี้ทำไว้หลายแผ่นแล้วค่ะ นี่จ้าเดี๋ยวสาวผู้ไทยให้ดูทำไว้หลายแผ่นแล้วค่ะ นี่ให้ดูนี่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 หันมาทางนี้ค่ะจะให้ดู หันค่ะหัน <laughs> หันกล้อง <laughs> หันกล้องค่ะ real time <laughs> หันกล้องนิดน้อย หันกล้องนิดนึงจะได้เห็น เห็นบ่จ๊ะ นี่แพนเค้กนิดนึง เห็นบ่นี่จ้ะ นี่จ้ะทำแพนเค้กในแบบครัวสาวผู้ไทย นิดหน่อยค่ะ real time อืมนิดนึง แบบนี้นะคะทำแบบนี้แพนเค้กนี่ได้แล้วจ้ะ อันนี้ก็ได้แล้ว เปิดไฟเบอร์หนึ่งค่ะ ถ้าเบอร์ไม่เบอร์หนึ่งเดี๋ยวเขาร้อนมาก ร้อนเกินไปเนี่ยทำแพนเค้กได้มาเป็นแบบนี้ละค่ะแล้วก็ทำเก็บไว้กินแพนเค้กอะง่ายแล้วก็เมนูนี้ก็ทำจากไข่เหมือนกันจ้ากรอดโพสนะคะ ทำจากไข่เหมือนกันเมนูนี้ใครเห็นบอ น่าจะเห็นอยู่หรอกเนาะคะ โอเคหยับออกไปนิดหน่อยแต่ไม่เห็นกระทะนี่ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะรอให้ข้างนั้นสุกนิดนึง ข้างนี้แล้วแต่จ้าจะเอาสุกมากจะเอาเกรียมมากก็จัดไปเลยจ้าเอาที่ตัวเองชอบตัวเอง ชอบทานจ้าชอบทานนิ่ม ชอบทานนิ่มไม่กรอบก็ ไม่ต้อง อ่าเอาไว้นานถ้าชอบกรอบๆก็กรอบนิดนึงก็เอาไว้นานหน่อยจ้าประมาณนี้อันนี้เปิดเบอร์หนึ่งจ้าไฟเบอร์หนึ่งก็จะไม่ร้อนมากมาย จ้าทำแพนเค้กในแบบสาวผู้ไทยมีคนถามสาวผู้ไทยมาสาวผู้ไทยก็ไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ก็ทำได้จ้าพอทำได้พอทำได้กิน <laughs> อันนี้สาวผู้ไทยสาวผู้ไทยชอบทำค่ะ เรียนรู้เนาะ นี่แบบนี้ยังไม่นั่นมากเท่าไหร่รอนิดนึง รอนิดหน่อย แบบนี้นะคะเดี๋ยวคอยดู อ่ะทำไป ไฟเบอร์หนึ่งนะคะเนี่ย ประมาณเท่านี้ถ้าอยากนิ่มพอดีก็แล้วก็พับเก็บโอ้นี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่เป็นไรค่ะนี่จ้ะประมาณนี้เนาะ จ้ะ เนี่ย ประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็จะเก็บ พับไว้แบบนี้แล้วก็ตีกลับอย่างนี้ก็ได้จ้ะพลิกปีนไปปีนมา <laughs> สาวผู้ไทยชอบปีนให้ดูค่ะ ปีนภาษาผู้ไทยจ้ะปีนภาษาผู้ไทย ภาษาไทยก็พลิกกลับนั่นเอง <laughs> จ้ะแค่นี้ละจ้ะต้องทำอันนี้อยากนิ่ม เอาไว้ทานนิ่มๆอ่าทีเนี้ย เวลาจะนั้นก็คนนิดนึงคนนิดนึง คนนิดนึงมันมีอ่า butter oil อยู่แล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้าอันนี้ทำหนาหน่อย หนาหน่อยเห็นไหมมันก็จะทั่วแบบนี้ ไม่สวยไม่งามไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้ขายเราทานเอง <laughs> มือใหม่ค่ะ มือใหม่หัดขับ มือใหม่หัดทำแต่ก็ทำได้เยอะอยู่แล้วค่ะ ได้เยอะแล้วเนี่ย ได้เยอะแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ เวลาจะกินก็เอามาอุ่นอีก หรือไม่อุ่นก็ได้ กินแบบเย็นๆก็อร่อยจ้า แพนเค้ก นี่จ้ะทำไว้แบบนี้แล้วจ้ะ ทานกับอาหารเช้า บางบางวันไม่อยากทำกับข้าวก็สามารถทานกับอาหารเช้า เป็นอาหารว่างได้ อาหารเช้าได้ ในแบบ ทำจากเมนูที่ทำจากไข่และแป้งนิดหน่อย ส่วนผสมก็เท่าๆกัน เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะเขียนส่วนผสมไว้จะ เขียนส่วนผสมไว้ในใต้คลิปนะคะ ไปดูกันง่าย ส่วนผสมก็ไม่ได้อะไรมากจ้ะสาวผู้ไทยจะใช้แบบนี้แก้ว อย่างตวงตวงเท่ากันเลย แก้ว นี่จ้ะแก้วแก้วแบบนี้ แป้งหนึ่งแก้ว นมหนึ่งแก้ว แค่นั้นเอง <laughs> ประมาณนี้อ่าแล้วก็ไข่ไข่สี่ฟองหรือห้าฟองก็ได้จ้ะกะเอาแล้วแต่ กะเอาจ้ะไม่ได้มีหยังตายตัวกับเขา แล้วก็น้ำตาลไม่อยากหวานมาก น้ำตาลทรายขาว ทรายแดงก็ได้น้ำตาลทรายขาวก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่งช้อนชา แค่นั้นแล้วก็ตีให้เข้ากัน ผสมทุกอย่างผสมด้วยเครื่องก็ได้หรือผสมมือก็ได้จ้ะมือจะช้าหน่อยเครื่องก็จะเร็วนิดนึง จ้ะแค่นั้นเองก็เป็น แพนเค้ก เอาไว้รับประทานผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดี <laughs> เด็กๆจะชอบ อย่างสาวผู้ไทยยังชอบเลยอันนี้แผ่นจะหนานิดนึงจะใช้เวลาเห็นไหมคะ แผ่นหนึ่งเนี่ย จะปิ้นกลับได้ก็ประมาณเกือบสองนาทีนู่นนะจ๊ะกว่าเขาจะสุกประมาณนี้นะจ๊ะตีไปเลยสองนาที <laughs> สาวผู้ไทยกะเอาด้วยค่ะไม่ได้มีอะไรตายตัว ไม่มีการตวงการกิโลกรัมไม่มีอะไรทั้งนั้นคือสูตรง่ายๆในแบบที่ครัวไหนก็ทำได้อันนี้ครัวสาวผู้ไทยจะทำแบบนี้จ้ะ แพนเค้ก ที่ทำจากไข่และแป้งสาลีหรือว่าแป้งเค้กหรือแป้งอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ ได้หมดเลยได้ได้ทั้ง แป้ง นี่จ้ะ หันมา เนี่ย อันนี้ อันนี้แผ่นนี้ก็จะกรอบๆแล้วจ้ะ อันนี้ นี่สาวผู้ไทยทำกรอบๆจ้ะ กรอบๆแล้ว เอาหันมาหาสาวผู้ไทยนิดหน่อย หันมา สาวผู้ไทยจะกินให้ดูเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อันนี้จะกรอบจ้ะ อันนี้สาวผู้ไทยทำกรอบๆ อืม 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 อร่อย แซ่บ อืม อืม อ๋อหันมาดูแพนเค้กก่อน อืม อืม แซ่บ อืม อืม มันมันเค็มๆ <laughs> ชอบกิน อันนี้แบบกรอบ เราจะทำแบบกรอบก็ได้ อืม เราจะทำแบบนิ่มก็ได้ ถ้ากรอบก็ ดาดใส่กระทะนานหน่อย ถ้าอยากนิ่มก็ อืม อืม ถ้านิ่มก็เป็นแพนเค้ก ถ้ากรอบก็จะเป็น เครป <laughs> อืมครับ อืม ได้ยังคะ เดี๋ยวจะปีนกลับให้ดู อืม จะพลิกก็ง่ายๆ ถ้ามันจับตัวกันแล้ว มันสุกแล้วข้างหนึ่ง มันจะพลิกง่ายจ้ะ เห็นไหม อืม มันจะพลิกง่าย แล้วก็สุกเร็ว พอเราพลิกด้านเนี่ย มันจะสุกเร็ว ประมาณนี้ค่ะ อืม ไม่เห็น เห็นไหมคะ ไม่ค่อยเห็นเนาะ เห็นบ่คะ ยับเข้ามา ยับเข้ามานิดนึง อืม ประมาณนี้ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ อืม ถอยไปถอยมา กล้องไหลค่ะ เคยเห็นไหมคะ กล้องไหล สาวผู้ไทยทำกระทะสูงค่ะวันนี้ <laughs> ลองทำกระทะสูงดู กระทะสูงก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมคะ เราก็ยกได้ ยกให้ดูนี่จ้ะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้ กระทะสูงกระทะใหญ่จ้ะวันนี้ กะไว้ว่าถ้าทำแพนเค้กเสร็จแล้วก็จะทำ ข้าวผัดต่อเลยนะจ๊ะ จะทำไฟรายต่อเลย จ้า นี่แพนเค้กก็ใช้เวลาหน่อย ให้เขาสุกแป้งเขาสุกก็กะไว้เลยค่ะ มันก็ไม่ตายตัวเนาะ สาวไทยคิดว่าประมาณ พลิกกลับก็ประมาณสองสามนาทีประมาณเนี้ยเนาะ อืม แล้วเขาก็จะสุก รอการการขั้นตอนของการรอนิดหน่อย แพนเค้กในแบบ ครัวไหนก็ทำได้ไปทำเด้อค่ะใครมีลูกเล็กใครมีอยากจะทำอะไรง่ายๆเมนู ที่ทำจากไข่กับแป้ง เกลือน้ำตาล ผสมให้เข้ากันแล้วก็เอามาดาดใส่กระทะ เรียบร้อนยิ่งดีจากความร้อนแบบนี้ เวลาเราจะทานก็เอาไปทานกับ แยมต่างๆได้เลยค่ะ เอาไปทานกับแยมต่างๆได้ แยมอะไรก็ได้จ้าเปรี้ยวๆก็ได้ แยมสตรอเบอรี่แยมบลูเบอรี่แยม เอ่อ ถั่วอะไรได้หมดค่ะ แพนเค้กอ่ะทานได้หลายแบบหรือว่าจะทานแบบไม่ต้องใส่อะไรเลยแบบ ทานแพนเค้กของเขาแบบเพียวๆเลยก็ได้จ้า ก็ได้ก็ได้ก็ได้คือกัน รอให้ข้างหนึ่งสุก บางคนก็จะเก็บเป็นแผ่นแบบนี้เลย แต่สาวผู้ไทยชอบพับ มันเก็บได้ได้เยอะดีจ้ะ แพนเค้ก เราจะทำแบบนี้ก็ได้ เราจะพลิกแบบนี้ สายนิดหน่อยก็ได้ <laughs> เพราะว่าแป้งเขาจับตัวกันแล้วค่ะเขาสุกแป้งจับตัวกันแล้วมันก็ไม่ขาดหรอกจ้ะเขาก็จะจับตัวกันเป็นแผ่นแบบนี้เลย ร้านอาหาร ที่อยู่สวีเดน ส่วนเยอะก็จะมีค่ะเมนู อาหาร ว่างเป็นเมนูขนมหวาน หรือเป็นเมนูอาหารว่างแพนเค้กจ้ามีเมนูเกือบจะ เกือบจะทุกร้านอะคิดว่า เพราะมันเป็นอาหาร สำหรับที่ทำง่ายแล้วก็ ทานง่าย เป็นอาหารที่ทานง่ายจ้ะพริกแบบนี้ พริกแบบนี้เลยนะคะ พริกได้แบบนี้แล้วก็เก็บใส่จาน เก็บใส่จานแบบนี้ค่ะสาวผู้ไทยแล้วก็ทำใหม่ เนี่ยทำจนหมดแป้งนั่นแหละค่ะ เก็บไว้กินทำทีเดียวแล้วเก็บไว้กินหลายวันค่ะ ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวทำสองครั้งก็เสร็จแล้วมั้งหมดแล้วค่ะเนี่ย ทำทีเดียวก็ประมาณนี้แหละค่ะจะทำเก็บไว้กิน ได้หลายวัน เปิดไฟก็เปิดไฟเบอร์หนึ่งค่ะไม่เปิดเบอร์แรงกว่านี้เปิดเบอร์หนึ่ง แล้วแต่ค่ะไฟบางบ้านก็จะแรง จะไม่ไม่เอาอ่าเปิดไฟแรงมากจ้ะเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน มันจะอ่าไหม้ก่อนสุกนะแม่อืม ต้องทำ เพราะว่ากระทะมันมันมีความร้อนอยู่แล้วแค่เบอร์หนึ่งก็พอ จ้า ได้แบบนี้นี่คือแพนเค้ก เสร็จแล้วเหลืออีกแผ่นเดียวคิดว่าเอากระทะหมุน <laughs> กระทะหมุนค่ะกระทะหมุน กระทะหมุนหมุนหมุน อืม ใช้เวลานิดหน่อย ประมาณนี้ค่ะอยากให้ดูแบบ อยากให้ดูแบบว่า ให้ดูคลิป ยาวๆเลยจะได้รู้เรื่องในการทำกับข้าวว่าทำแบบไหนอะไรเงี้ยถ้าเป็นสั้นๆไม่ค่อยจะรู้เรื่องใช่ไหมคะการทำกับข้าวเราก็ต้องมีใช้เวลานิดนึงไม่งั้นบางทีเพื่อนๆก็ชมก็ไม่รู้เรื่องค่ะเราจะได้รู้คลิป ยาวบางคนก็ ใช่ไหมคะ จะได้เข้าใจว่าทำแบบไหนอะไรเงี้ยหลายๆคนที่ทำยังไม่เป็นหลายๆคนที่ยังไม่รู้เราก็ มาดูคลิป ของสาวบุไทยได้นะคะง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากแพนเค้ก สาวผู้ไทยคิดว่า ครัวไหน ครัวไหนๆที่อยู่สวีเดนที่อยู่ยุโรปส่วนเยอะนะ เขาจะทำเป็นกัน เกือบจะทุกบ้านจากแพนเค้กเนี่ย <laughs> คิดว่า สาวผู้ไทยคิดว่า คิดเองค่ะคิดว่า อันนี้แป้งมันหนาค่ะแป้งมันหนาเพราะว่าสาวผู้ไทยทำแป้งหนา เทแป้งหนาค่ะชิ้นนี้เทแป้งหนาก็นี่ค่ะเวลาเขาจะสุกข้างหนึ่งเขาก็จะมี เขาจะมีแบบว่าแป้งเขาจะเป็นปุ๊บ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 เป็นเป็นพองๆขึ้นมาเป็นหย่อมๆแบบนี้เราก็สังเกตได้ง่ายๆแป้งเขาจับตัวกันแล้วสุกแล้วข้างหนึ่งแล้วเราค่อยมาปีนกันอีกทีหนึ่ง ปีนค่ะสาวผู้ไทยจะว่าปีน แป้งหนา ปีนเห็นไหม เห็นไหมเขายังไม่สุกมากก็ปีน นี่ เห็นไหม เอาเอา ประมาณนี้ อันนี้เขายังนิ่มๆอยู่เห็นไหมคะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมแป้งเขายังไม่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 สุกมาก ยังไม่เกรียมมากก็จะนิ่มหน่อยนึงอะไรจ้ะ สาวผู้ไทยก็ เราให้แป้งเขาเซตตัวกันนิดหน่อย ใจร้อน ป้อนไข่ โอ้ยโอ้ย กล้องค่ะกล้องไปแล้ว โอ้ย <laughs> กล้องไปแล้ว นี่จะให้ดูง่ายๆสาวผู้ไทยให้ดูก่อน นี่ประมาณนี้ให้ดูตรงๆเลื่อนกล้องนิดนึงค่ะก็จะเป็นกล้องสั่นนิดนึง จับกล้องมากๆก็จะกลายเป็นกล้องสั่น <laughs> ขอโทษขออภัยจ้า real life real time ค่ะ คลิปก็คลิป real time ค่ะ เออก็จะสั่นๆหน่อยอะไรหน่อยอย่างเงี้ยไม่เป็นไรค่ะ เรามัน เป็นประมาณนี้ค่ะ <laughs> นี่จ้ะแพนเค้กแป้งหนา เขาก็จะสุกช้าจ้ะอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณสามนาทีได้มั้งจ้ะมันไม่สุกช้าเพราะว่าแป้งเขาหนาเนี่ย สาวผู้ไทยทำให้ดูถ้าเวลาเราใส่แป้งเขาหนาเวลาเราเทแป้งหนาเขาก็จะสุกช้า เพราะว่าแป้งเขาหนาค่ะเวลาเราเทน้ำลงไปเทน้ำแพนเค้กลงไปบางๆเขาก็จะสุกเร็วค่ะ นี่จ้ะ แพนเค้กประมาณนี้ สุดท้ายแฟนหล่อ จะ จะจะหมด จะนั่นแหละเดี๋ยวสาวไทยจะ พลิกให้ดู เห็นไหมนี่ เดี๋ยวพลิกให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ <laughs> นี่จ้ะเห็นปะ เนี่ยเขาก็จะเป็นไหม้ๆเขาก็จะเป็นแบบเหลืองๆออกเหมือนเหลืองๆไหม้ๆนิดนึงอย่าไหม้มากนะคะ นี่ประมาณนี้แป้งเขา หนา เราไม่สามารถเกลี่ยได้อยู่ เห็นไหมคะ นี่ประมาณนี้สวย อันนี้นิ่มๆเพราะว่าแป้งหนา ก็จะออกนิ่มๆนิดนึง ประมาณนี้ ค่ะ โอเคได้จากสีนิ่มหน่อยอันนี้จะเป็นแป้งนิ่มเดี๋ยวจะทำแบบนิ่มๆมาพักพับพับพับครึ่งหนึ่ง นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยว เอาให้เกรียมนิดนึง จะให้มันเกรียมนิดหน่อยจ้ะตัวนี้ ชิ้นนี้ เกรียมนิดหน่อยแล้วพลิกข้างนี้ดิตื้อ <laughs> ปีนไปปีนมาก็ได้จ้าไม่เป็นไร ทำได้จ้าแบบนี้เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะใส่นี้ไว้ แป๊บนึง จังสี อ่ะ พักไว้ก่อน เอาค่ะ อันนี้ มาดูชิ้นสุดท้าย น้ำมันลงนิดนึง บัตเตอร์ลงไปนิดหน่อยก่อน เพราะมันแห้ง จ้ะ นี่ อันนี้สุดท้ายแล้ว คนก่อนค่ะ เวลาจะเทแป้ง นี่สาวไทยจะเทลงหมดเลย แล้วก็จะกลายเป็นแผ่นใหญ่ หนาด้วย หมดเลยหนาตัก ค่ะ อ่ะ มาทีนี้ รอต่อไป ชิ้นสุดท้ายแฟนรอ แพนเค้กค่ะ แพนเค้ก รอต่อไปให้เขา เซตตัว เทลงไปแล้วก็รอต่อไปให้เขาเซตตัวค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจ ที่เข้ามาชมคลิปสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนนะคะ สาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดน ชอบทำอาหาร ชอบเลาะ ชอบป่วง ชอบม่วน <laughs> แล้วก็ ทำกับข้าว เป็นคนชอบทำค่ะ แต่ไม่เก่งหรอก ชอบศึกษาหาความรู้ในการทำกับข้าว <laughs> เพราะเราเป็น งานของสาวผู้ไทยคือแม่บ้านค่ะ แม่บ้าน ทำงานบ้าน ดูแล บ้าน งานสาวผู้ไทย เอาให้รอให้เขาเซตตัวแป๊บหนึ่ง สองนาที รอสองนาทีหรือสามนาที รอให้เขาเซตตัว แผ่นสุดท้ายรอให้เขาเซตตัว อืม นี่จ้ะ ได้ตั้งหลายแผ่นนะ นี่ได้ตั้งหลายแผ่น สาวผู้ไทยคิดว่าหลายแผ่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแผ่นได้สิบสองแผ่น สาวผู้ไทยชิมไปแล้วหนึ่งแผ่นได้สิบสองแผ่นนะคะ สิบสอง สิบสามแผ่นนู่นแหละค่ะ ได้ประมาณนี้ได้เยอะนะ ถือว่าได้เยอะ ถือว่าได้เยอะ ถ้าราด ถ้าราด ถ้าเราหยอดแป้งบางๆ เราก็จะได้ยิ่งได้เยอะจ้ะ ถ้าเราหยอดแป้งหนาก็จะได้น้อยลง แต่ว่ากะว่าประมาณสิบสามแผ่นได้ค่ะ สำหรับสิบสามแผ่นได้ แพนเค้กค่ะ รอให้เขา ร้อนนิด ให้เขาเซ็ตตัว ใช้เวลาหน่อย เปิดไฟขึ้น สาวผู้ไทยใจร้อนกับไฟ <laughs> เปิดไฟขึ้น จ้ะเราก็เซตตัว เซตตัว แป้งเซตตัว เซตตัวยากอยู่ค่ะ เพราะว่าแป้งเขาหนา อืม เราก็ผ่อนไฟขึ้นนิดหน่อย <laughs> เอ้ยเอาเอาไฟขึ้นนิดหน่อยไม่ใช่ผ่อนไฟค่ะ เปิดไฟขึ้นนิดนึง ค่ะ ได้บอ รอนิดนึงค่ะ รอนิดหน่อยเนาะ เป็นไรค่ะ คลิปนี้สาวผู้ไทยตั้งใจ ทำให้เพื่อนๆพี่น้องได้ดู เพราะว่า มีเพื่อนๆถามสาวผู้ไทยมาทำยังไงแพนเค้ก อยู่บ้านเฮาเนาะ กุดกอกซิตี้ไม่รู้ก็มาดูได้นะคะ ที่ YouTube ค่ะ สาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดน <laughs> อ่ะทีนี้ พริกนี่เห็นไหม ก็จะเหลืองประมาณนี้เหลืองน่าทานเหมือนกัน แผ่นสุดท้ายสวยอ่ะ นี่จ้ะเราก็จะพองขึ้น พองขึ้นแบบนี้สุก พองขึ้น เพราะเขามีความร้อนทั่วแล้ว อ่าให้มันสุก นี่จ้ะ แป๊บนึงเนี่ยเวลาโดนความร้อนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะพองขึ้นแบบนี้ พองขึ้นไม่เป็นไรค่ะ เราก็ เพราะว่าเขาจะได้เซตตัวสุกเร็ว ขนาดเรารอเราก็ เอาตะหลิวจิ้มจิ้มลงนิดหน่อย <laughs> ได้จะไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่ขาดนะคะ อย่าไปทำแรงค่ะ แต่ทำอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเขาไม่ขาดหรอกเพราะว่าเขาเซตตัวแล้วเรียบร้อย เซตตัวแป้งเขาเซตตัวเรียบร้อยแล้วจ้ะ แพนเค้ก อืม อืมอืมอืม วันนี้ต้มยำ วันนี้พาเข้าครัว ทำอาหารว่าง อาหารว่าง อาหารว่าง ที่ทานตอนไหนก็ได้ แพนเค้ก ตั้งแต่มาอยู่สวีเดนเนี่ย สาวผู้ไทยทำแพนเค้กเนี่ย นับครั้งได้แล้วมั้งมีประมาณ ห้าครั้งแล้วมั้งจ๊ะเนี่ย <laughs> ประมาณห้าครั้งค่ะ มาอยู่หลายปีก็ประมาณห้าครั้งเลยแหละทำ <laughs> แต่ก่อนทำไม่เป็น <laughs> มีแต่คุณชายทำให้กิน <laughs> อันนี้อยากรู้ค่ะ คุณชายสอนทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ โอเค ทีนี้ก็เลยทำเป็น <laughs> ทำเป็นก็เลยเริ่มทำเลย อืมอ่า แล้วก็พลิกได้ค่ะ ได้แบบนี้เราก็สามารถพลิกได้พลิก ไม่อยากให้ขาดก็ไม่พลิกก็ได้ประมาณนี้ค่ะ นี่จ้ะพับครึ่งหนึ่งเออนี่พับครึ่งหนึ่ง แบบนี้สวย ไหมคะพับเป็นครึ่งกลมวงรี ง่ายๆแล้วก็ เอาไปเก็บไว้ในจานใส่ตู้เย็นง่ายๆแบบนี้ไก่เสร็จแล้วค่ะ ไก่เสร็จแล้ว โอเค สาวผู้ไทยจะพลิกกลับอีกด้าน แบบนี้ ให้เข้าโดนความร้อนอีกนิดนึง ปิดไฟแล้วค่ะ แต่กระทะยังร้อนอยู่ให้โดนความร้อนนิดนึง ก็จะนิ่มๆสวยค่ะ เห็นปะงาม แผ่นนี้สวย สุดท้ายน่าอร่อย อือฮึ โดนความร้อนนิดหน่อย พลิกอย่างนี้ก็ได้ ทำเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้ แป้งเขานิ่มค่ะนี่ แป้งเขานิ่มอยู่ นี่จ้ะทำเป็นสามเหลี่ยมเลยเหมือน เหมือนเครปบ้านเรา <laughs> นี่ค่ะ เหมือนเครปนะคะ มานี่ได้แล้วค่ะเสร็จ โอ้ย <laughs> โอ้ยสาวผู้ไทยก็ นี่จ้ะปึ๊บ มานี้ โอเคชิ้นนี้สวยโอ้ย สาวผู้ไทยโอเค ได้แล้วค่ะนี่หน้าตา ออกมาแล้วแพนเค้ก ในแบบสาวผู้ไทยทำค่ะครัวสาวผู้ไทยพาทำแพนเค้กก็จะหน้าตาแบบนี้ละค่ะแพนเค้กเนาะ อร่อย นี่หันมาหาสาวผู้ไทย แพนเค้ก <laughs> พาทำแพนเค้กนี่จ้า ป้ายเสร็จแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสาวผู้ไทยพาทำแพนเค้กวันนี้รักนะจุ๊บจุ๊บเฮดู